เล่าหน่อยว่าซีรีส์เราว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเท่าที่เล่าได้
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การที่หมู่บ้านหนึ่งมีคนตาย และทีนี้เราก็พยายามดูว่าใครคือฆาตกร
ซึ่งในเรื่อง
มันเป็น feel แบบ slasher เนาะ
Thriller นิดนึงฆาตกรมีความแบบ dark
crime
หน่อย
thriller
ใช่ค่ะ
ในเรื่องชิปปี้เล่นเป็นอะไรคะรับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นยีนค่ะ
character
character จะเป็นคน cool ๆค่ะ ใช่ค่ะ
แค่นี้เลย
ใช่ค่ะ
ตัวละครมีรายละเอียดอย่างอื่นที่พอเล่าได้ไหมว่าแบบ
ก็จะเป็นคนที่ไม่ได้มีความเห็นใจให้คนอื่น เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ ไม่เชิงว่าเอาแต่ใจแต่แบบว่าทำตามใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องปันปันเล่นเป็นตัวละครชื่อปิ่นค่ะ ปิ่นก็จะเป็นเหมือนกับว่าอยู่ในอำเภอนี้ใช้คำว่าอำเภอ แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่มีใครสนใจ เป็นน้องสาวของพี่ปาน ซึ่งแบบคนนี้เขาจะเป็นแบบเป็นสาวฮอตสาวฮอตของเมืองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่แบบไม่มีใครสนใจอยู่ใน
สาวฮอต เลย
มีแต่ยีนคนเดียวที่สนใจ
ว้าย
<laughs>
ประมาณนั้นค่ะ
แพรวก็รับบทเป็นป่านค่ะ เป็นพี่สาวของปันปันนี่แหละ ในเรื่องคือเหมือนเราเป็นลูกที่แม่รักอ่ะ ซึ่งคุณแม่คือพี่ฝนค่ะ
อร่อยไหม
ใช่
หลักที่เป็นแกน
เขาบอกว่าเราหายไป แต่เดี๋ยวเราไปติดตามกันในซีรีส์ว่าสรุปแล้วการหายตัวไปของป่านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งเราเป็นตัวที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ตัวต้นเรื่องใช่ค่ะ
ตัวต้นเรื่อง
ใช่ค่ะ
แต่ตัวอื่นก็คือสำคัญเพราะเป็นแวดล้อม
ทุกคนสำคัญหมดดีกว่าเรื่องนี้ แล้วก็หนูจากที่ถ่ายมาคือดูแบบ ไม่มีใครเป็นคนดีเลยอ่ะพี่
เอาในเรื่องนี้ก็คือสรุปว่าเรื่องนี้ไม่มีใครเป็นคนดีเลย
เอาเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสรุปเป็นคนดีหรือคนไม่ดีกันหรือเปล่า
แบงค์ครับ
ครับ
เล่นอะไรครับ
เล่นเป็นนายครับ character ก็ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ก็ดีฮะดีฮะ
ดีเหรอ
เล่นง่ายดีไม่ต้องพูดไม่ต้องแสดงความรู้สึกเยอะ เป็นคนลึกลับนิดหน่อยฮะเก็บความรู้สึกครับผม
อยู่ในหมู่บ้าน
ก็เรียกว่าหมู่บ้านนี้ก็จะค่อนข้างจะทั้งหมู่บ้านน่าจะ
ไม่มีใครปกติ
ไม่มีใครปกติใช่
เรียกว่าวิกลจริตแล้วกันนะทั้งหมู่บ้านเลยก็จะมาดูว่าถ้าคนแปลกๆมาอยู่รวมกันแล้วเกิดคดีฆาตกรรมมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็อยากให้ทุกคนรอดูใน Still Water
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่ฝนแล้วก็เป็นคุณแม่
อะไรนะคะ
แล้วก็เป็นคุณแม่
ค่ะ เป็นคุณแม่ เป็นคุณแม่ของป่านกับปิ่นกับปิ่นกับป่านค่ะ ใช่ใช่
คนจะบอกว่าถ้าพี่ฝนเล่นนี่มันต้องไม่ธรรมดา
มันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไร
มันก็เป็นเรื่องของ Still Water ตอนแรกคนถามผู้กำกับ ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงใช้ชื่อว่า Still Water เขาก็เลยบอกว่า เวลาที่น้ำ Still Water มันคือน้ำจืดถูกไหมคะ เวลาที่น้ำจืดอ่ะมันขังอยู่ โดยที่มันไม่ move เลยอ่ะ น้ำมันก็จะเน่า มันก็เปรียบเหมือนกับหมู่บ้านนี้อำเภอเนี้ยที่ด้วยความที่แบบ มันถูกตีกรอบเอาไว้อยู่ในอำเภอนี้ เรื่องราวทุกอย่างเกิดขึ้นแต่ในชุมชนเล็กๆ และมันไม่ไปไหน มันก็จะเลยมีเรื่องเน่าๆเกิดขึ้นข้างใน เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตามดูนะคะ ว่ามันจะเน่ายังไง
เฉียบมากแม่
แป๊บนึงอันนี้เพิ่งรู้ อันนี้ข้อมูลที่เพิ่งรู้
อ้าวแบงค์
ค่ะ
น่าจะ dark เลยใช่ไหมคะเรื่องราวเพราะว่าแบบบอกเป็นเรื่องเน่า
ใช่เพราะมันเป็น คือจริงๆ Still Water มันคือน้ำเน่า มันก็ dark มากอะค่ะใช่
พี่แจ๊ค
พี่ฝนพูดคนเดียวอธิบายได้ทั้งเรื่องเลย
พี่แจ๊คในเรื่องพี่แจ๊คเล่นเป็นอะไรยังไงคะ character
คนดี
เล่นเป็นคนดีครับ เป็นคนดีที่สุดในอำเภอ
น้องบอก
เป็นคนดีที่สุดในอำเภอเลยครับ
อ๋อเป็นคนที่
พี่ฝนพูดไปหมดแล้ว
ความน่าสนใจของเรื่องนี้ที่พี่แจ๊ครับเล่นเพราะอะไรอะคะ
เรื่องนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อ่านบทไม่ครบครับ
ไปถึงตอนที่อ่าน
มันมีฉากที่พี่แบบ 30 ปีพี่ไม่เคยเล่นเดี๋ยวไว้คอยดูแล้วกันครับ
คือฉาก10 ปีแล้วคืออันนั้นคือฉากนั้นเหรอฮะที่อ่านไม่ครบ
ใช่ครับ
แล้วไปรู้ตอนไหน
ไปรู้ตอนเล่นเลยครับ
พี่แจ๊คถามแค่ว่าพอเล่นกับฝนเสร็จพี่แจ๊คถามว่าเออของฝนมีแบบนี้กี่ซีน เพราะว่ามันมีแค่หนึ่ง
อ๋อแต่ของพี่แจ๊คก็มี 30 ปีไม่เคยเล่นเล่นในเรื่องนี้ เพราะอ่านบทไม่ครบ
แต่ถอนตัวไม่ทันแล้วใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ไม่ทันแล้วครับ
อ่านบทได้ปะ
จูเนียร์
ครับผม
สุดรอเดินมาข้างหน้าสิคะ
แล้วตรงนี้ได้เลยครับ
ผู้ชายเรียบร้อยของเรื่องเดินขึ้นมาค่ะ
ครับครับครับหน้าสุด
ในเรื่องเล่นเป็นอะไรคะ
เป็นฉี่ครับผมเป็นลูกพี่แจมครับ เป็นลูกคนดีครับ
เป็นลูกพี่แจ๊ค
เป็นคนดีเป็นคนดีเหมือนกันเป็นคนดีเหมือนกันใช่ครับ
อ๋อเล่นยากไหมคะเนี่ย
เอาจริงบทบาทนี้ รู้สึกว่า มันแตกต่างกับที่เคยเล่นมาหลาย ๆ เรื่องใช่ครับรู้สึกว่าน่าสนใจครับผม
ที่บอกว่าแตกต่างที่ในแง่ไหนคะ
ไม่บอก
ความเป็นคนดีไม่บอก
บอกอะไรไม่ได้ บอกอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวโดนปรับเดี๋ยวโดนปรับ
บอกอะไรไม่ได้เลย
ได้เลยโอเคเราตามเนาะ
ครับผม
อาชีพกับก้าวหน้าครับในบทบาทของเราเป็นไงบ้างครับ
เดินมาข้างหน้าหน่อยลูก
อ่านพูดเลยลูก
ครับ แล้วก็ โอเคสวัสดีครับ ชื่ออาชีนะครับอาชีรับบทเป็นต้นครับ แล้วก็ ต้นเนี่ยในเรื่องนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ พี่แจ๊บเนี่ย หรือว่า อ้อ
อย่า
โอเคโอเค ต้นก็เป็นคนที่พูดเยอะมากเลยครับคนพูดเยอะมากใช่
พูดเยอะไปแล้ว
ลุ้นแย่
อะไรนะครับ
เป็นสีสันของเรื่องเหรอ
เป็นสีสันของเรื่องไหม
เพราะว่าอย่างแบงค์บอกว่าเป็นคนพูดน้อยในเรื่อง
ไม่ได้จำบทครับ
ไปรอดูเองดีกว่าครับ เพราะว่าแต่ว่าผมพูดเยอะมากๆ
ไม่รู้แล้วใครพูดอะไรจริงไม่จริงตอนเนี้ย เริ่มงงไปหมดละ
ครับก็รับบทเป็นคิวครับจริงๆเราสองคนก็คือจะเป็น part สดใสด้วย part เด็กน้อยอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีอะไรมาก
บอกเขาไปว่า romantic comedy
romantic comedy สดใสน่ารักครับ
สดใสน่ารัก
เมื่อกี้สะกิดกันใหญ่นะคือแบบ
ต้องคอยกดน้องไว้ก่อน
น้องน้องตกหลุด
ใช่ แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปลุ้นกันว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง แล้วก็ รอดู detail ของทุกคนเลยพ่วงกับหยอดอะไรไว้ให้ทุกคนติดตามแน่นอนครับไปลุ้นกัน
ทางฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ฮะแกงเพื่อนฮะ เอานี่จูโน่อ่ะ มีจูโน่คุณตำรวจฮะแก๊งเรายังไงบ้างครับ
พี่ตำรวจ
ตำรวจคนนี้นะแก๊ง
character ในเรื่องคะ
character ในเรื่องก็จะเป็นเพื่อนของฉีครับเป็นเพื่อนคนดีครับเอาเป็นลูกน้องเป็นลูกน้อง
เป็นลูกน้องคนดีอีกรอบหนึ่งครับ
เอาคนดีรอบนึง
ใช่ครับ
ไม่น่าละ รอยสักไม่เกี่ยวกับความเป็นคนดีไหม
เป็น
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับเป็นความชอบส่วนตัว แต่ว่าเป็นคนดีคนดีเรื่อย
แต่ว่า
คนเกมเลยคนดี
เราแบบว่ามันชอบเลยไหมมันใช่เลยหรือเปล่าคะพอได้อ่านแล้ว
ๆใช่ครับมันแบบโอเคมากๆเลยแบบถ้าเรื่องการเป็นคนดีมันก็ค่อนข้างที่จะตรงกับสิ่งที่เป็นมันไม่ค่อยยาก
ตรงกับสิ่งที่เป็นด้วย
ใช่
ก็คือถ้าออกมาทุกคนก็จะรู้ตัวตนใช่ไหมที่เล่น
ตำรวจฮะ
ครับผม
ตำรวจใช่ไหมมีคนดีเยอะเหลือเกินเรื่องนี้ก็เลยต้องมีตำรวจ
มันมีการฆาตกรรม มันมีการสืบสวนสอบสวนมันก็ต้องมีตำรวจครับผม ใช่ไหมแต่ว่า ไม่มีหลายคนมีหลายคน มันมีโรงพักมีคนดูแลมีหลากหลายครับ ซึ่งจะบอกว่า เข้มข้นมากในการสืบสวน เพราะว่า เดาไม่ถูกตำรวจเองก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าใครเป็นฆาตกร แต่เราต้องจัดการปัญหาในหมู่บ้านนี้ให้ได้เหมือนกันไม่งั้นจะเกิดเรื่องเน่าเหม็นอย่างที่พี่ฝน
แล้วตำรวจเป็นคนดีไหมคะ
ตำรวจเป็นคนดีครับ
ก็คือทั้งเรื่องนี้คนดีทั้งหมู่บ้าน ตอนแรกก็จบแล้วนะครับ ending
ครับ
คนดีคนหนึ่งมาแล้ว
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่คนดีนะนี่ครับ
คนดี
อันนี้เอาเตียตัวดีเลยนี่ตัวดีเลยตัวดีตัวดีเลยตัวดีเลยตัวนี้ไป
ที่ไหน
คนพูดหน่อย
เหลือพี่คนเดียวแล้วเหลือพี่คนเดียวแล้ว
เขาบอกว่าเรื่องนี้มีแต่คนดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ Still Water รบกวนติดตามด้วยนะครับ ไปดูซิว่าพวกเราทำอะไรกัน มันมีปมให้ตามเยอะ มันมีเรื่องให้กล่าวมากมาย เพราะฉะนั้นไม่ทิ้งอะไรไว้มากนอกจาก Still Water
เรื่องนี้ถ่ายแล้วถ่ายทำแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มแล้ว
ถ่ายแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างโอ้โหป่าหรือว่าเรื่องแบบคนถ่าย
โอ้โห
เราอะเบาๆหน่อยเราอะ
ทำแล้ว
ก็คือไม่มีในกรุงเทพเลย
เป็นไงบ้างถามคนนี้ครับ
คนหา location เก่งมาก
ถ่ายในป่าหรือเปล่า
ก็ ป่าล้วนนะคะ ป่าที่เหมือนแบบว่าเราต้องเดินจาก base camp เพื่อเข้าไปถ่ายต่ออีกทีนึงมีการนั่งรถต่อแล้วไม่ใช่แค่ต่อเดียวนะคะ ต้องนั่งรถสองต่อเข้าไปเพื่อถ่ายหน้าเซต
แต่ป่าสวยครับป่าสวย
ป่าสวยมาก
ป่าที่แบบไม่ได้เรียกว่าป่าครับป่า
ป่าพรุใช้คำว่าป่าพรุ
เอ้ยแต่ป่าสวยจริงป่าสวยครับ
แล้วในป่ามีน้ำเน่าไหมฮะ
มีค่ะ
ลงกันมาแล้วค่ะ
ทุกคนต้องลงไปแช่น้ำเน่ากันค่ะ
ลงกันมาหมดแล้ว
เป็นว่าถ่ายทำกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เกือบครึ่งแล้วนะครึ่งกับครึ่ง
ผมว่า50แล้วนะ
เกือบแล้วนะคะ เพราะว่าเราถ่ายกันอาทิตย์ละ4 วันเลย รัวๆเลยใช่พรุ่งนี้ก็มีออกกองกัน
แต่โอเคสนุกสนานบรรยากาศกอง
ดีดีดีไม่แต่ว่าพอถึง location มันจะฮาริโหดแต่ว่าทุกคนในกองก็คือสู้ชีวิตสู้สู้ไปด้วยกันอ่ะมันก็แบบมีเพื่อนสู้ชีวิตอ่ะก็สนุกดี ใช่ ร้อนไปด้วยกัน
สู้ไหมวันนี้
ปันสู้ไหมปันสู้ไหม
แน่นอนค่ะแน่นอน
ฝากฝากฝาก
ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องไอ้ซีรีส์เรื่องนี้
พี่ฝนเลยค่ะ
พี่แจ๊บเลยพี่แจ๊บพี่ฝนเลยพี่ฝน
ขมวดปมอย่างดี
ก็ ฝากติดตามซีรีส์ Still Water ด้วยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง เป็นเรื่องที่แบบกระชับแล้วก็เป็น ฝนใช้คำว่าฝนยังไม่เคยเห็นซีรีส์ไทยสไตล์นี้ อันนี้สนุกมากฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอร่วมนั่นนะใครเพิ่ง
สาธุ ป่าไม่มีอะไร
พี่ครบมองตรงนะคะ
ท่านนะคะมองตรงนะคะขอบคุณค่ะ